สวัสดีค่ะท่านผู้ชมติดตามรายการข่าวประจำวันจาก AEC TV กันได้นะคะ
สนับสนุนรายการโดยบริษัทไอคอนโปรประเทศไทยจำกัด ติดตั้งแอร์บ้าน แอร์โรงงาน ติดตั้งกล้องวงจรปิดทุกชนิด ติดต่อสอบถามได้ที่ เลขที่ 20/1 ซอย 17 ถนนท้ายบ้านตำบลปากน้ำอำเภอเมือง จังหวัดสมุทรปราการ หมายเลขโทรศัพท์ 0967684595 081 357 0422
สนับสนุนโดย ผงสีฟันสมุนไพรทงอี สรรพคุณใช้กับฟันขาวสะอาดทนทาน กลิ่นหอมชื่นใจ ปริทน การปวดฟัน รำมะนาด ฟันโยก ฟันคลอนบรรเทาได้ เพื่อฟันขาว ราคาพิเศษเพียง ขวดละ 100 บาท สมุนไพรแท้ 100% ค่าจัดส่งถึงหน้าบ้านท่านเพียง 40 บาท สั่งซื้อได้ที่โทร ID Line 0867513768 0810502320
ยาสีฟันสมุนไพร ธงอี ดิฉันใช้ประจำค่ะ
กมธ.การพัฒนาการเมือง ร้อง กกต.เปิดรายชื่อผู้มาใช้สิทธิเลือกตั้ง หลังพบสถิติผู้มาใช้สิทธิน้อยที่สุดในรอบ 5 ปี ณ ห้องแถลงข่าวสื่อมวลชน ชั้น 1 อาคารรัฐสภา สว คณะกรรมาธิการการพัฒนาการเมือง การมีส่วนร่วมของประชาชน สิทธิมนุษยชน สิทธิเสรีภาพ และการคุ้มครองผู้บริโภค วุฒิสภา นำโดยนายนรเศรษฐ์ ปรัชญากร ประธานคณะกรรมาธิการแถลงข่าว ขอบคุณประชาชนสำหรับเสียงโหวต 20 ล้านเสียง ให้มีการจัดทำรัฐธรรมนูญฉบับใหม่ ตามที่เมื่อวันอาทิตย์ที่ 8 กุมภาพันธ์ 2569 นอกจากมีการเลือกตั้งสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรแล้ว ยังมีวาระการออกเสียงประชามติ เพื่อให้ความเห็นชอบการจัดทำรัฐธรรมนูญฉบับใหม่ด้วย ซึ่งผลปรากฏว่าได้รับเสียงเห็นชอบด้วยคะแนน 19.8 ล้านเสียง ต่อ 10.5 ล้านเสียง ถือเป็นการเปิดประตูบานแรก สู่การร่างกติกาใหม่ที่รับรองสิทธิเสรีภาพ เปิดทางสู่คุณภาพชีวิตที่ดี และมีที่มาที่ยึดโยงกับพลังทางสังคมของประชาชน โดยหลังจากนี้ คณะกรรมาธิการจะเร่งติดตาม ตรวจสอบกระบวนการต่างๆ ให้เป็นไปอย่างโปร่งใสต่อไป พร้อมฝากถึงรัฐบาลชุดใหม่สำหรับการแถลงนโยบายต่อรัฐสภา ขอให้กำหนดแนวทางในการจัดทำประชามติ และกรอบเวลาที่ชัดเจนว่าจะแล้วเสร็จเมื่อใด เพื่อให้พี่น้องประชาชนร่วมติดตามตรวจสอบการทำงานของคณะรัฐมนตรี ร่วมกันกับรัฐสภา นอกจากนี้ในส่วนของการจัดการเลือกตั้งสส ยังพบปัญหาด้านการจัดการของคณะกรรมการการเลือกตั้ง กกต. ซึ่งกำลังเป็นที่ถกเถียงของสังคม อาทิ การนับคะแนนโดยไม่เปิดเผย ขาดความโปร่งใส กรณีบัตรเขย่งในบางพื้นที่ที่มีคะแนนรวมเกินกว่าผู้ที่มาใช้สิทธิ์ การฉีกบัตรเลือกตั้งที่ผิดพลาดถึง 50 กว่าใบ จากแพ้กลายเป็นชนะในหลายเขต รวมถึงการใช้ดุลยพินิจเรื่องบัตรดีบัตรเสียของคณะกรรมการประจำหน่วยเลือกตั้งที่ผิดปกติ จึงขอเรียกร้องให้กกต.เปิดรายชื่อผู้ที่มาใช้สิทธิ์เลือกตั้งทุกคน เนื่องจากในปีนี้มีผู้มาใช้สิทธิ์เพียง 34 ล้านคน ซึ่งถือว่าน้อยกว่าการเลือกตั้งครั้งที่ผ่านมา และน้อยที่สุดในการเลือกตั้งจำนวน 5 ครั้ง พร้อมตั้งคำถามว่าเป็นไปได้จริงหรือที่มีผู้มาใช้สิทธิ์เพียงเท่านี้ จึงขอให้กกต.เร่งสร้างความโปร่งใสและชอบธรรมให้กับสังคม
พี่น้องประชาชนเองเนี่ยช่วยกันเป็นคนแง้มประตูบานนี้ให้เปิดขึ้นมาที่จะนำไปสู่การเปลี่ยนแปลงได้นะครับ
ทีมข่าว AEC TV Channel รายงาน
สวยตั้งแต่ปลายนิ้ว คิ้วถึงขนตา ผิวใสอย่างเป็นธรรมชาติ ผ่อนคลายทุกสัมผัสในทุกบริการ จองคิววันนี้ แล้วคุณจะหลงรักตัวเองมากขึ้น ช่างเมย์ 086 381 2601 ครูจ๋า 080 611 7055
ขอบคุณที่ติดตามสถานีและกดติดตามจะได้ไม่พลาดรายการดีๆนะคะขอบคุณค่ะ